กับแนวทางทางด้านคู่ preview ครับวันนี้ผมนะครับหยิบยกคู่ระหว่างทางด้านฮอลแลนด์นะครับหรือว่าเนเธอร์แลนด์นั่นเองครับเปิดบ้านครับพบทางด้านครับทีมชาติบอสเนียนะครับก็เป็นการแข่งขันของลีก A นะครับในเนชั่นลีกนะครับลงเตะในเวลา 01:45 นาทีนั่นเองนะครับฟอร์มของทางด้านเนเธอร์แลนด์ครับในเกมที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าย้อนไปนะครับในเกมการแข่งขันยูโร 2024 เลยนะครับพวกเขาแพ้กับทางด้านทีมชาติอังกฤษไปที่1-2 นั่นเองนะครับนะส่วนทางด้านความพร้อมวันนี้ครับของลูกทีมโรนัลด์คูมันนะครับก็จะไม่มีทางด้านมาลเทนเดลุนนะครับรวมถึงทางด้านไวนาดุงนะครับที่ไม่ได้เรียกตัวเข้ามานะครับในทีมชุดนี้นั่นเองนะครับในส่วนของทางด้านสตีเฟนเบิร์กไวแล้วก็ทางด้านเมฟิสเดอปายนะครับถูกตัดชื่อออกนะครับก็ถือว่านะครับดาวดังนี่หายไปหลายตัวเลยทีเดียวครับแล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งครับอย่างทางด้านครับดาเลบลินนะครับที่ประกาศนะครับเลิกเล่นให้กับทีมชาติไปแล้วนั่นเองนะครับนะในส่วนการจัดเซตผู้เล่นนะครับวันนี้นะครับในเรื่องของกองหน้าเป้านะครับจะใช้งานทางด้านไลอันบ๊อบบี้นะครับเป็นตัวจบสกอร์นะครับแผงกลางก็จะเป็นท่านโกดี้กักโปครับจากสโมสรลิเวอร์พูลครับซาฟี่ซีมงนั่นเองครับเป็นตัวผนึกเกมแดนกลางนะครับมาฝั่งของทางด้านทีมชาติบอสเนียกันบ้างนะครับในเกมที่แล้วนะครับเป็นเกมกระชับมิตรนะครับพวกเขานี่แพ้กับทางด้านทีมชาติอิตาลีไปที่0-1นะครับในส่วนของนักเตะนะครับแกนหลักนี้นะครับก็จะใช้งานทางด้านเดนินเซโก้นะครับกองหน้านะตัวเก่งนะครับของบอสเนียนะครับหายบาดเจ็บกลับมารับใช้ทีมนะครับยืนทางด้านหน้าเป้าครับแผงกลางก็จะมีทางด้านไฮลาดิโดวิดครับรวมถึงทางด้านตาฮีโรวิดนะครับเป็นตัวผนึกเกมแดนกลางนั่นเองนะครับวันนี้ครับเลทกำแพงนะครับให้ทางด้านเนเธอร์แลนด์ครับเป็นต่อที่ 2 ช่วงตัวนะครับต้องบังคับให้ยิงถึง 3 เลยครับ head to head นะครับที่เคยเจอกันครับเจอกัน 2 เกมนะครับเป็นทางด้านเนเธอร์แลนด์เอาชนะ 1 แล้วก็เสมอ 1 ครับในปี 2020 นั่นเองนะครับนะในส่วนมุมมองทัศนะของผมครับต้องบอกว่านะครับฮอลแลนด์ครับชุดนี้นะครับโอ้โหจวดจ้าดครับมีความเร็วนะครับส่วนในเรื่องของการจบสกอร์นี่ก็เฉียบคมเหลือเกินครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับอย่างทางด้านบอสเนียนะครับผมว่านะครับช่วงนี้นะเป็นช่วงที่ขาลงของพวกเขาเลยทีเดียวครับสำหรับทีมชาติบอสเนียนะครับประกอบกับทางด้านเดนิเซโก้นะครับกองหน้าตัวเก่งนะครับของพวกเขานี่อายุนี่ก็ถือว่าโอ้โหเยอะแล้วนะครับนะไม่ได้เฉียบคมเปรี้ยงป้างเหมือนเมื่อก่อนนะครับนะวันนี้ผมให้เลือกเชียร์ทางด้านทีมชาติฮอลแลนด์ครับหรือว่าเนเธอร์แลนด์ครับไปได้ครับที่ 2 ช่วงตัวครับผมเชื่อว่า 2 เม็ดนี่มีแน่นอนครับกับการเล่นในบ้านของพวกเขานะครับจัดได้ที่ด้านทีมชาติฮอลแลนด์นั่นเองนะส่วนท่านไหนครับที่อยากจะได้แนวทางเพิ่มเติมของผมครับไปได้ที่ทางด้านทางเข้าครับใต้โปรไฟล์นะครับรวมถึงทางด้านบ้านเขียวนะครับเข้ามาทักทายกันได้นะครับเรามีทีมงานคอยรับใช้ท่านตลอด 24 ชั่วโมงครับจากการวันนี้ขอท่านโชคดีมีชัยครับแล้วเจอกันใหม่ในวันต่อไปครับผม